ทุกๆเที่ยงวันคำถามประจำที่เราต้องพบอยู่เสมอๆคงไม่พ้นคำถามที่ว่า มื้อนี้เราจะกินอะไรดี และหลายๆ ครั้งคำถามนี้ก็มักจะมาจบลงที่กระเพราไก่ไข่ดาว เมนูสิ้นคิดยอดฮิตของพวกเราหลายๆคน แล้วหลังจากนั้นล่ะ เราเคยตั้งคำถามต่ออีกไหม หรือแค่ลิ้มรสชาติที่ถูกใจ ทานให้อิ่มๆไปจะได้มีแรงทำงานต่อ แต่คุณเคยรู้ไหม กว่าที่กระเพราไก่ไข่ดาว เมนูแสนธรรมดาจานนี้จะมาวางอยู่ตรงหน้าคุณ วัตถุดิบแต่ละอย่าง มันมีความอลหม่านอะไรซ่อนอยู่บ้าง มันส่งผลกระทบต่อคุณ สังคม และสิ่งแวดล้อมมากมายขนาดไหน ถ้าอยากรู้พบกันได้ที่นี่เร็วๆนี้